สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีกุมนะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงความรักนะคะรายปักษ์นะคุมเนื้อหาตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายนถึง 15 พฤศจิกายน 2564 ค่ะขออนุญาตสับไพ่เปิดดวงให้กับชาวราศีกุมคนมีคู่ก่อนนะคะ ได้ไพ่อัศวินถ้วยนะคะได้ไพ่ The Hangman ราชินีพระจันทร์ ไพ่ Judgment ไพ่6ถ้วย พลังงานไพ่ขึ้นแบบนี้ก็ต้องบอกว่า รักนี้ ยืดเยื้อเรื้อรังก็แม้ว่าจะทุกข์ทรมานใจ แม้ว่าจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะคะชาวกุมไม่เคยที่จะ ย่อท้อ เฝ้ารอนะคะราชินีพระจันทร์รอให้คนคนนี้กลับมาเสมอพร้อมให้อภัยเสมอนะคะไพ่ Judgment นะคะเหมือนคุณก็คิดว่าเขาคนนี้เป็นทั้งคู่บุญและคู่กรรมคุณก็เข้าใจในสถานการณ์ในสิ่งที่เป็นอยู่เหมือนกันนะคะไพ่6ถ้วยนะคะเป็นภาพน้องตุ๊กตากำลัง โทษทีค่ะเด็กคนนี้กำลังหิ้วตุ๊กตานะคะเหมือนกับความผูกพันที่เวลาเด็กเล่นตุ๊กตาก็จะไม่ทิ้งตุ๊กตาที่ตัวเองรักนะคะอาจารย์ถึงเปรียบว่าชาวกุมก็จะไม่ทิ้งคนรักแม้ว่า บางครั้งเขาจะทำให้เราเจ็บแต่เราก็ให้อภัยเสมอเพราะเรารักเขาตอนนี้เราก็รอการกลับมาของเขา พร้อมที่จะให้อภัยเขานี่คือความรู้สึกของชาวกุมอยู่ณตอนนี้แสดงว่าสถานการณ์ความรักของคุณค่อนข้างจะเป็นประเด็นก็คืออาจจะไม่เข้าใจกัน อาจจะเหมือน ไม่ชัดเจนในเรื่องของความสัมพันธ์อาจจะเป็นรักซ้อนรักสามเศร้าได้ด้วยซ้ำนะคะขอไพ่ขยายเปิดเพิ่มนะคะว่าต่อไปจะเป็นยังไงนะคะ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนะคะสิ่งที่คุณรอเขาอยู่เนี่ยจะเป็นยังไงต่อนะคะเป็นไพ่ราชินีดาบค่ะ อาจารย์มองสมหวังนะคะไพ่สองถ้วยการตัดสินใจความแน่วแน่ของคุณนะคะไพ่ สองถ้วยเป็นไพ่สวมกอดชายหญิงก็ต้องบอกว่าในที่สุดก็ต้องกลับมา ที่เดิมกลับมาสิ่งที่เคยรักและผูกพันนะคะราชาถ้วยนะคะแล้วก็ไพ่เก้าไม้เท้าเนี่ยเป็นสิ่งที่แบบ เขาเรียกว่า เวลาคนหนึ่งเดือดร้อนน่ะจะรู้มันเป็นพลังงานรับรู้น่ะแหละว่าตอนเนี้ยคุณต้องรู้ว่าคนของคุณน่าจะมีปัญหาอะไรบางอย่างอยู่นะจากหน้าไพ่นะ แล้วทีนี้เหตุการณ์เนี่ยเดี๋ยวมันก็จะคลี่คลายไพ่หนึ่งถ้วยเนี่ยอาจารย์มอง เขาจะกลับมายื่นความรักหนึ่งถ้วยสองถ้วยให้คุณเหมือนเดิมนะคะโอเคเรามาดูเขาตอนนี้ความรู้สึกเขาที่มีต่อชาวกุมบ้างนะคะแต่เหตุการณ์น่าจะออกประมาณนี้แหละค่ะว่าเขาจะกลับมาเหมือนที่คุณรอก็สมหวังแต่เราอยากรู้ใจเขาตอนนี้เป็น The Sun นะคะ The Sun เป็นพลังงานความรักที่โดดเด่นนะเขาเนี่ยจริงเห็นไหมคะไพ่สวมกอด เขาจะเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะไพ่ The Sun แสงสว่างของพระอาทิตย์ ท้องฟ้าเปิดชีวิตเปิดความรักเปิดนั่นแหละค่ะ ไพ่สวมกอด สี่ไม้เท้านะคะไพ่หนึ่งดาบ ไพ่เข้มแข็งไพ่การ เขาเรียกว่าความมั่นอกมั่นใจต่อกันนะคะราชาไม้ นะคะความมั่นคงต่อกัน คนคนนี้แม้ว่านะคะไพ่สามถ้วยอาจจะมองว่าเหมือนคนสามคนก็เหมือนที่อาจารย์มองเลยว่าที่ผ่านมาอาจจะเป็นเรื่องของรักซ้อนรักสามเศร้าแต่แล้วเขา ได้ตัดสินใจแล้วว่าเขาเลือกคุณเขากลับมาหาคุณนะคะ เขาจะแบบแน่วแน่กับคุณเท่านั้นนะคะขอสรุปความสัมพันธ์อีกครั้ง The Emperor บางคนก็คุยกับต่างชาติหรือคุยกับชาวราศีเมษ อยู่นะคะหรือชาวราศีกันก็มีเนาะ The Hermit เป็นเรื่องของระยะทางที่ไกลๆกันนั่นแหละค่ะอัศวินเหรียญ The Hermit สองไม้เท้านะคะ ความจริงความรักอะไรต่างๆก็จะเปิดเผยแล้วก็จะ มีความสุข ด้วยกันนะคะเตรียมความพร้อมไพ่ใบนี้เหมือนเตรียมชก <laughs> นะคะหรือแปลว่าความลับ หรือเหตุการณ์ต่างๆมันถูกเปิดก็ได้นะคะ ก็จะเห็นว่าเป็นภาพเปลือยนะคะอาจารย์ก็จะแปลไอ้ภาพเปลือยๆนี่แปลว่า อะไรก็ตามที่ไม่เคยชัดเจนก็จะชัดเจนนะคะโดยเฉพาะมีไพ่ The World ก็แปลว่าความสุขความสมหวังแค่เห็นไพ่สวมกอดสองใบนี้ก็สุขใจแล้วล่ะค่ะนะคะ โอเคขอคนโสดบ้างนะคะคนโสดชาวกุมค่ะ ไพ่ ราชินีดาบนะคะไพ่ราชินีพระจันทร์ คนโสดคุณก็เจ็บปวดกับความรักที่ไม่ชัดเจนความรักที่คุณเป็นฝ่ายให้เสมอนั่นแหละค่ะ ราชินีถ้วยนะคะราชินีพระจันทร์คุณทุ่มเท แต่แล้วคุณได้รับคือความเจ็บปวดใจนะคะ แต่ณตอนนี้นะคะคนโสดกำลังมีใครสักคนยื่นความรักให้คุณละ คุณอาจจะเจอกันเพราะเรื่องของการเดินทางหรือเรื่องของงานได้นะคะ เป็นการดีลงานแล้วเจอกันนะคะอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำชาวธาตุไฟ หรือแม้กระทั่งชาวธาตุดิน แต่แน่นอนคนโสดเจอคนถูกใจนะคะ พร้อมที่จะแบบมอบความรักให้กันและกันเกิดขึ้นนะคะ เป็นภาพผู้หญิงกำลังยื่นถ้วย ยื่นความรัก ให้ผู้ชายคนนี้อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเป็นชายหรือหญิงก็มอง แบบ เขาเรียกว่าต้องสลับกับดวงของตัวเองนะคะ ก็ ประยุกต์เข้ากับดวงตัวเองนั่นแหละค่ะ เพราะฉะนั้นคนโสด เตรียมความโชคดีในเรื่องของความรักได้เลย ปักนี้คุณเจอคนที่ถูกใจ เขาเป็นคนดีนะ เขาเป็นคนเอาการเอางานนะคะไพ่สามเหรียญมีหน้าที่การงานที่ดีนะคะ และเป็นคนมีเขาเรียกว่าน้ำใสใจคอดี มนุษยสัมพันธ์ดีนะคะ ไม่ใช่เป็นคนที่แบบ ไม่หือไม่อือ อะไรก็ไม่เข้าใจสักอย่าง เราถามก็ไม่ตอบบางครั้งอะไรประมาณนั้น เจอส่วนใหญ่เลยนะคะ ที่คนดูดวงจะเจอคนที่แบบอีโก้สูงโน่นนี่นั่น แต่นี่ไม่เลยนะ ชาวกลุ่มคุณจะเจอคนที่น่ารักมากๆ โอเค ขอไพ่คำแนะนำ ไพ่สามดาบ ดาบเสียบหัวใจ Page of Wands ไพ่ก็อาจจะบอกว่าความเจ็บปวดในเรื่องของความรักมัน ก็จะฝึกความเข้มแข็งให้คุณก็ได้ มันเหมือน ชีวิตของคนเรามันก็ต้องเจออุปสรรคขวากน้ำนะคะอาจารย์มอง ความผิดหวังความอกหักมันก็จะทำให้เราเข้มแข็งแข็งแกร่งขึ้น แล้วก็เป็นบทเรียนของชีวิตทำให้เราเข้าใจโลกมากขึ้นนะคะ แล้วก็ไตร่ตรองมากขึ้นได้ด้วยนะคะไพ่ Page of Wands เป็นรูปคนถือไม้เท้าแต่ตรง ปลายไม้เท้าเป็นรูปแว่นขยายนะคะไพ่ก็อาจจะต้องสื่อเหมือนกับว่าต่อไปนี้การเริ่มต้นความรักหรืออะไรก็แล้วแต่เราต้องส่องขยายดูให้นานๆดูให้แบบ ทั่วถึงดูให้ถึงก้นบึ้งของหัวใจก็อาจจะแปลอย่างนั้นก็ได้นะคะต้องละเอียดรอบคอบหน่อย ดูกันไปนานๆอย่าด่วนใจ รีบร้อนแบบ ถลำลึก แล้วจะเจ็บปวดนะคะเพราะฉะนั้นต้องดูนานๆนะคะโอเคขอไพ่ Romance Angel ค่ะ Codependency past life relationship ก็เหมือนกับ เขาเรียกว่าการพึ่งพาตัวเองเนาะ การที่ ความรักเนี่ยสิ่งหนึ่งนะคะถ้าเราพึ่งตัวเราเองได้โดยที่ไม่ต้องไปพึ่งคนรักมากมายมันจะทำให้เหมือนชีวิตอาจารย์มองนะคนเรา คนรัก ชายหญิงคู่หนึ่งเนี่ยอย่างเงี้ยโทษทีค่ะจะมีความสุขได้เนี่ยนะคะหนึ่งเราจะต้องเข้มแข็งในเรื่องของ หน้าที่การงานเรื่องของฐานะความเป็นอยู่ในระดับหนึ่ง นะคะคือต้องดูแลตัวเองได้ไม่เป็นภาระของเขา อย่างเงี้ยอาจารย์มองว่าชีวิตรักจะมีความสุขเมื่อพวกคุณมีความพร้อมนะคะพร้อมเมื่อมีความพร้อมปัญหาต่างๆมันก็ไม่มากวนใจพร้อมที่จะแบบ เขาเรียกว่า พร้อมที่จะ เสิร์ฟความรักให้กันมีความรู้สึกแบบ ในแนวอ่อนโยนอ่อนหวานเข้าหากันชีวิตมันมีความสุขแน่นอน นะคะถ้าเรามีความพร้อมในเรื่องของ ฐานะความเป็นอยู่ เรื่องหน้าที่การงานอะไรอย่างเงี้ยคือมีความมั่นคงนั่นแหละค่ะความหมายของอาจารย์นะคะก็ขอให้ทุกท่านที่มีความรักต้อง แบบดูเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญไว้ด้วยเหมือนกันนะคะเพราะจากหน้าไพ่ก็จะแนะนำประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวคุณก็จะเจอความสุขเองเมื่อมันสามารถเป็นอย่างนี้ได้เมื่อเราเข้มแข็งได้นะคะขอให้โชคดีค่ะสวัสดีค่ะ